สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride Rebels ช่องที่พร้อมพาทุกคนไปสัมผัสกับการรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ก่อนที่เราจะเริ่มต้นขอฝากกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของเราอยู่เสมอ และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ซีดานระดับตำนานที่ถูกยกเครื่องใหม่หมดกับ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดโดยเน้นเส้นสายที่ทันสมัย โฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูปราดเปรียวพร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนและมีเอกลักษณ์ชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่สะท้อนบุคลิกความหรูหราและทรงพลัง ด้านข้างตัวรถออกแบบให้มีเส้นคมชัดยาวไปจนถึงท้ายรถเพิ่มความสปอร์ตขณะที่ไฟท้ายเลดทรงยาวถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีความล้ำสมัยยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Camry สองพันยี่สิบหก ถูกปรับโฉมให้ตอบโจทย์ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากกว่าเดิม เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความสบาย รองรับสรีระได้ดีพร้อมวัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกหรูหรา คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงพรีเมียมให้เสียงคมชัดเต็มอรรถรส อีกทั้งยังมีระบบชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งเพื่อความสะดวกในการใช้งาน โตโยต้ายังใส่ใจในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย โดย Camry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้มากขึ้นทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก มีทางเลือกของเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรที่ปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยี Hybrid Generation ล่าสุดซึ่งให้ทั้งพลังและความประหยัด รวมถึงลดการปล่อยมลพิษอย่างมีประสิทธิภาพ การขับขี่จึงทั้งสนุกและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบกันสะเทือนและโครงสร้างตัวถังได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อการขับขี่ที่มั่นคงและนุ่มนวลมากขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มความเงียบในห้องโดยสาร ลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนทำให้ผู้โดยสารได้รับความสบายสูงสุดไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือการออกแบบภายในที่ใส่ใจผู้โดยสารตอนหลัง โดยมีพื้นที่กว้างขวางขึ้นเบาะนั่งปรับเอนได้ และบางรุ่นมาพร้อมระบบควบคุมแอร์และเครื่องเสียงเฉพาะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ซึ่งยกระดับความสะดวกสบายในทุกการเดินทางอย่างแท้จริง ในส่วนของเทคโนโลยีเสริม Camry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลายตามความต้องการของผู้ขับ ระบบนำทางที่แม่นยำและระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองต่อคำสั่งเสียงได้ ทำให้การใช้งานทุกอย่างง่ายและล้ำสมัยกว่าที่เคย Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถซีดานระดับกลาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างครบถ้วน สำหรับใครที่มองหารถที่สามารถตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง Camry รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมาฝากในวันนี้ หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Ride Rebels ของเราไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคอนเทนต์น่าสนใจที่เราจะนำมาให้ชมกันในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ